ปาดโถลวกแล้วบ่เนี่ย
ลวกเลยเนาะ
ลวกแล้วลวกให้มันสุก
มันสุก
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสมองสุบอล
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เด็กเพลง ลาบเทาพี่น้อง
100 องศาอยู่บ่อันน้ำเจ้าเนี่ย
200
200โพมันบ่แห้งเบิดแล้วบ่สนามนี่
คือได้เทา
ไอ้เท่าไปเอาน้ำแม่น้องเทนพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องเทนโทรมา
สาวเอ๋ย
กับสาวเอ้ย
อืม
ให้มึงเอาเท่ามาลาบเด้อเพิ่นว่าคันอยาก
อืม
เอามาเผื่ออยู่เพิ่นว่า
ครบสุด ทั้งหอยทั้งถั่ว
ทั้งหอยทั้งถั่วเลยสบายดีเด้อท่าแม่
สบายดีพี่น้อง <laughs> ทั้งใบ ก้าง
ทำไมกล้าออก
ใครแจงให้
ใบก้างออก
ฮะ แม่แต่งให้
เบิดแล้วบ่
เข้าเจ้าแบไว้นะอันกระโตกนั่นแหล้วข้อยก็
อืม
และหอยแห
น้อย
หอยกับละสาวเอาให้
ถั่วยัง
นี่พี่น้องเอ้ย
ก็ได้มาเบิดเถอะเนาะ
ลาบใส่
ปลา
เปิดแฟลช
ลาบใส่ปลาเค็งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิดแล้วบาดนี้
เชียงหญ้าไปสุดเบ็ด
นั่งลงนั่งลงมันสิก้างคาคอ
น่าจะมา
สบายดีลูก
น้อยปากก็มีกระโตน้อย
สวัสดีจ้า
หลายก็บ่ได้หลาย
ได้พอได้ใช้
อืมพอได้ใส่นิดหน่อย
ก็สิได้หลายกับบ่ได้หลาย โอ้
ซอยกับลาบเท่าพี่น้องเอ้ย
ลาบเทา
ใส่กระลับเทา
ใส่หอย
หอยอ่ะ
หอยใกล้อีกบ่หอยน่ะ
บอกคนละปลา
พอละบ่
พอดี
พอดีเนาะพอดีกับเท้า
โอ้ยพอดีกับเท้าเนาะ
เหงื่อไหลบ่ล่ะบ่จัก
จังว่า เอาใส่อีกน้ำมันน่ะ
แม่งๆๆ
บ้านก็มีหอยเนาะอยากได้
นี่ใส่เท้านี่
แกงหอยได้อยากแกงมัน
อยู่บ้านเลยหมอเอ้ย
นี่คือบ้านผัดบ่ได้งม
อึดได้บ้านเฮานั่นได้
บ้านปังก็มีกัน หอยปังบ้านหอยปังเลย
มีอยู่หอยปังนะคะไปกินแกงหอยจู
เอามาเกิดเด้อ
อืมไปงมนึกว่า
โอ้ คนแท้ๆเนาะ
แต่เก่าหรอวะจะได้เรียน ตู้ตอนบ่ายพี่น้องเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
ใช่เด้อ
ตรงนี้น่ะ โอ้ ค่ะ เสร็จ
นี่พี่น้องเอ้ย เติมน้ำอีกแหละ
ปลาเค็งก็ได้ตัว
ห่วยสมมุติแต่น้ำ
ของแท้
น้อย
ใช่บ่เนี่ย
ของแท้
ของแข้งเอาอันน้ำนัวอีกแหละ
มันอะไรมันแหละ
เอา จวก
น้ำบกแห้งบ่อยู่อันข้างล่างแต่ว่าเปิด แรงนัว
ปาโถเอาไปนัวลงก่อนเลย
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วอีกปาด
มันก็มีทั้งหอมขิงหอม นั่นแหละ
หอมขิงหอมหยัง
มันแพ้วบ่
แก้วของหอม
พริกป่นพี่น้องเลย
คน กินแล้วทางนั้นนะ จับมือ
เขาเจ้ากำลังสิลาบ
ตัวในผักหอมหาลายเติบด้วยเนาะมาเลย
จะว่าในสาย
ที่อยู่ในหันนะหอย
จะลาบป่าบ่น่ะลาบเทากะเทศแบบเดียวกันบ่กับลาบป่า
ก็ใช้หอมคือกัน
แต่คือกันเนาะแต่บ่ได้คาล้นเนาะ
กระล้นอยู่เลยเนาะ
บ่แล้วบ่ได้คาล้นแห้งคือลาบป่าลาบป่าน่ะจนปวดแขน
อีร้อน ได้หลายเทื่อที่ลาบกินดู แข็งมือ แซ่บได้
ถั่วมะแข้งมะเขือใบชีงใบว่าใบเชียงไค
หัวหอยเอาลงแล้ว ปาดพี่น้องเอ้ยเหยื่อหลายกว่าเท่าแล้วเนี่ย
เอานี้
ยังบ่ทันได้เบิดเด้พี่น้อง
ทีมงานเฮานี่สิบ่ยกไปเป็นกระซ้ำแล้วบ่
โอ้ยเอาไปชามแล้ว
เนาะ จังคัก
เดี๋ยวก็ตักสิลูก ก่อนนะ
สดบวงไผบวงมันโลดเป็นกระซ้ำโลด
มันจะบ่กีดกัน
ลงมือไปมือมันโลดเนาะ ลงผักกันเลยผักซิบ คักไว้แนวนี้เนาะ
ชุดยอด
ผักอีเลอะตอนแรกกัน
บ่ได้กินแต่เฮิงเลยได้พี่น้องเอ้ย โดนแล้วบ่ได้กินเนี่ย มาพี่น้องมาจวดน้ำกัน
บาดทดไปแต่แซ่บไปแต่เดี๋ยวทุ่ม
สีเขียวอยู่บ่ เต็มเลยลอย ไปพี่น้อง
มุดจอมากินน้ำกันพี่น้องเบิดสุขุสุคน แซ่บๆลาบเทา ใส่หัวหอยใส่
ผัก
มะทั่ว
คนนี้ใส่จองเด้อชิม
ซิมนะได โอ้เอาแบบนั้นเลยเนาะ คัก ปาดโธ่ แซ่บบ่เด้อ
สบายดีพี่น้อง
ลาบเท้าเที่ยง ใจโมโนนะ
มาเด้อ
ลงมาเนาะ
กินบ่ายพี่น้องเอ้ยซุ่มซุ่มซุ่ม
บ่ายบ่เที่ยง
บ่ายแล้วไปเอ้ย
กินกลางเว้นมาจังแซ่บ สบายดี
เราไปใส่ได้ยัง
เด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำกันพี่น้อง ลาบเทา
เอามา
โดดๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวอื่นปนเลยมื้อนี้
ละ
ลาบเทาล้วน
เดียวแน่
เออเดี๋ยวมาสิตักให้อีหละ
ตักใส่ถ้วย
เออมาตั้งพี่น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 ี่
อยากให้มันกินอยากให้มันหยาบหนักอะนะ
มันกินยำมาแข่งคม
อยากให้มันหยาบหนักพริกล้อนะ
โอ้ยไข่เลย
<laughs>
ตายเลยเออ
ร้อยก็บ่ได้กินแล้วกันเอามาพริกล้อแล้ว มาได้กับพริกล้อ
ใส่ซ้ำเลยพี่น้องเอ้ย
ตามเลยมันยังลงพร้อมกันโลด
แม่น
มันยังเลยรอคิว
จะไม่รอคิวเนาะพี่น้องเนาะ
เด้อ
สาธุ
พี่ร้อยมากินอยู่พี่ร้อยเดี๋ยวออกมากินข้างนอก
แข้งคมเลยปัด
มันจะมาเออสบายดีแล้ว
จะเอาอีก
ว่างอะดา
เออพวกอาดา
ขึ้นไหมแม่
เขายกมาใส่ที่ป่าให้ในทอด
อย่ามาอีกอย่ามาอีกอย่ามาปะติ้ม
เย็นนึกกัน
ร้อยกะ
มันเย็น
ร้อยกะทดไปดูเที่ยมไป นับเขา
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กินลาบเทา
สบายดี
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อลาบ
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
แซ่บได้ เท้ามาแต่นอนสูง
เขาตัวปลาโคเอามานะเขา
อย่าดอนพักอีกแล้วนะเนี่ย
อาหารสีเขียวพี่น้องเอ้ย
นักบ่ได้ยินได้กินโจ้งสารเทา
ไม่ใช่ว่ามาแข่งคม
นี่เด้ ดึกโลด
ลอย
นี่ไงรออยู่เท่านั้นแหละ
ก็จะมาแข่งคมแล้วบัด
กินรถมันจังอันดีอันยังคนดันมัน
โอ้ย
มาก
เป็นว่าแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อหมดจอมากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
พักบ่ยา
ข้าวกังเว้น
โอ้ยเด้เบิ่ง
ต้องเอาแบบนี้พี่น้องเอ้ยจังเห็น
หาของพี่กันเด้อ
เอาเลยเด้อไปเอ้ย
หาของพี่กันเด้อ นั่งรถ
ก็บังนอกเลยบัดนี้ ขัดกันบ่เนี่ย
มึ
งจะปีนหนาเขานะครับ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
มึงก็เว้ย มึงก็มึงลอง
มันแหละ
ลาบเทาพี่น้องเอ้ย
แซ่บเนาะ
ชุ่มกัน
ไม่ได้
ยามบายบาย
ใครบ่เฮ็ดแต่หักเอา ว่าพ่อแล้วกูก็ได้
ก็ ข้างคม
มือพ่อ
โอ้ยฉันกินเจ้าไปแค่มาแข่งคมตักไว้สวยนึงรถ
มันจะตุ้ย
เอาเจ้าบ่กินบ่เจ้าบ่มาก
มันบ่มาก
มันบ่มัก
เออให้มันถูกคู่อ่ะ
มันก็ยังว่าดีเบาหวาน
แล้วก็เจ๊แค่สองนะ
มันเป็นยา
เบื่อผูกอ่ะ นี่ก็
ยาบ่ได้ผูก
นี่ยังบ่มากินได้ก็ได้ข้ามเยอะ
ง่ายกว่า
บ่เด้อ
จะเป็นว่ามันเนาะ
ได้บ่น้อย
หืม
มากินเด้อ
ถ้าไม่ห้อยใจให้แซ่บเนาะ
อืม
หอย
หอยมีอยู่ป่ะกับอะไร
มาจกให้มัน เอาไว้ในข้าวนะ
หอยมอมินกับเจียวเปะมาเรียก
เดี๋ยวเราขันโฆษณาคลิปก่อน
อย่าเอาให้มันกินเลย
มันบ่ได้อยากไห้ได้หอย ไห้อีแปดหน่วยมันวะ
มาละ
โอเค
มันเก็บมาปล่อยไว้ในอ่างอะไรอย่าง
เออเอา
อืมมันมาเยอะ
มาได้แม่ว่าสิซื้อเอาดอกถ้าเราเก็บให้เบิด
มันก็บ่หายซัก ก็อยากไว้เลี้ยง
เอาไปมานำบ่ อืม เนี่ยได้เนาะ
กินไปเลยสมัครบ่
อืมนี่จะมา คอยคนนึงนะกินได้นึง
ห้อง คนก็
โอ้อร่อย
มักเล็กแอ๊กแค่แล้วเขา จนว่าบ่ได้บางเทื่อนะ
อืม งานเขา
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
อ่ะมันโห
ห่วยด่ามากินเถอะ
แซ่บๆหลายคน
น่ะไง
ก็ซักแต่ซักเบิดได้บ่
ลงคอบ่
อืม อืมพี่ชา
อย่าให้มา
ไปลงเทื่อบาทเดียวเต็มจ้ำ
เบิดข่าวจิ๊บนึงกับบัน อย่าให้ร้อย เอานะไม่กินเขามันหายมาหมดเลย
มากัดมือเด้อในเบลเอ้ย
กินก็ได้
มันกินข้าวป้อนมาน้ำ
อย่าป้อนมันเลยกินได้หลาย
นี่มันสิกินไปเรื่อยวะ
กินได้หลาย
เดี๋ยวป้อนไม่ลูกละเอาไปป้อนมันก็ละเดี๋ยวจำถึงลูก
น้องเขาเท่านั้น
โอ้ย
จำถึงเอาไว้
เลยตักมาได้คือมา
มาป้อนมันก็ยาแม่ป้อนเหรอ มาป้อนมันก็ยามาเหรอ
โอ้ยไอ้ด่าที่บริกินนี่ได้แบบ
หอยยังเสือมาเลี้ยงหอยชีวิตนะ
กินไปกิน
นี่น้องของอึด
ปล่อยไหมอ่ะ
หึ
จะปล่อยป่ะ
หมดแล้วในน้องเขาอัน ในลิ้นนั่น ตายอยู่ได้
อ๋อ
หอยจูบก็ลาย
สำหรับพี่นะหอยทะเลก็ลาย หอยจูบก็ลาย
ก็เอามาปล่อยเนาะ
มันเป็นนักกินแล้ว
หอยปังเขาคือบ่มาเลี้ยง
งามน่ะคือหมูเขา
เปื่อนเนาะ
หมูเป็นนักกิน
เอออิ่มนะเอออิ่มนะโอ้
อิ่ม
เอาให้แม่กิน
เก่งอีหลีลูกเขาจ้ะ กินจ้อย
เอา
อืม
กินแล้วพันเมื่อย
ปังลั่น
บ่เบล
เอาไว้จุเขาเอามามา
มันกินดอก ป้าเอ้ย
ผมมาถึงยำเด่นห้องเฮาถูกปะ
พี่น้องไป
จะเพิ่นหมานี่นะ
เนาะ
มือกล่องสิเข่าได้บาทเนี่ย
พอกระเบิ้ลหมายังไงอีก
เอาให้เอาเลย
มันก็อยู่เขา
คือ เอาน้ำขวดร้อนไป
เบิดมาเลย
ได้ขางนี่เนี่ย
แซ่บโลด
ไปเรื่องหนังในทงอย่าง นะกระเป๋าพูนเด้อมาเอาไป ไปยกเอาไปลูก
คือเป็นไงบ้างไม่ร้อยหลายแล้ว
หนังมาเต็มพันยา
อืม
สัญญา
นี่พออีเขาทั้งนี้
คือมากคือเดี๋ยวมาเยี่ยมยา
ยังอันนั้นดู
ถูกไหม
แซ่บเนาะ
มาเอาน้ำไปลูกไป
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
หอยเขา
มันเมื่อเอาน้ำคุยไว้ไว้ไว้
กินกลางเว้น
แซ่บอีหลีเท่า
มาเอาน้ำไปด้วยผู
ตกตารางเลยบ่
แล้วก็ไปใส่ แต่มันได้ครบหลายเนาะไอ้แซ่บ
แซ่บแล้ว
แล้วมันยังกบตัวนึงมันใช่แบบ
แต่กบแห้งแซ่บเนี่ย
ใช่แม่แม่จ้า
แซ่บแซ่บ
แม่มินเพิ่นบ่กินกบ
ไปลูกหลาน
ไม่เป็นเมืองเนาะ
เล่นได้เด้
ก็เพราะ บอกมัน
สบายดีพี่น้อง
โง่ไรบ่ยาก
มาพี่น้องมากินข้าว บายพี่น้องเอ้ยบ่แม่นขอบคุณ ข้าวบายน้ำกันแซ่บๆกินมากิน
โอ้ยงามจะบักแค่
กินน้ำเขาเนี่ย
สดรส
อีมิ้นเล็กมันบ่กินบ่มันไปหรือบ่
บ่กินดอกป่ะเอ้ย
เนาะ
นั่นมันบ่กินน้ำเฮาหรอก
เบิดแล้ว
แซ่บสุดยอด
คำแรกก็เจอบอกแข้งคมเลยพี่น้องเอ้ย
ก็หมาก
ครับ
ได้เฮ็ดบอกเนี่ย
มันเป็นยา
จัดว่าออกมา
กินโลดบะเขาเบิดเลย
เนี่ย
เข้ามาแม่ไปหาเห็ดปวด
ผักอะไรพี่น้องเอ้ยแซ่บ
มึงเขาจะเฮ็ด
มันลงไปทางไหนเนาะ
ปลาทุกปลาอะไรเด็กกระจามันลอยบอมแทนดีใช่ไหม
เปิดมาป่าหาบ่เห็น
มีเลยมีอยู่บ้านอาหารนะ
แม่
มันบ่มี
ไวขนาดเลยอิน
ขอยามันไปถอดมันก็ฮะ
ถอดแล้ว
ไปถอดแล้ว
ดึงหูมากนะ
ไปเออเบ่งน้องเปา
มากินรถ
ไปเขา
ลองเบิ่งมันเห็นมันแล้วก็มา
ใช่
กำลังกินแซ่บ
ฮะ
ไปนะ
แม่มินประจับ
ปลาบ่หามันลองเบิ่งมันหาก่อน
หอดไป
เรียมน้ำเบิ่งเนี่ย
คือมันมาเหมือนไปลงเบิ่งคือเหาะใช่ใช่
ยันรถยันล้าง คนไปบ่จบที่
มาเลือกกินแค่ถึงแค่
ทั้งหน้าจะชื่อไว้
นำบ่แล้ว
ไปอยากอาทิตย์เอา
ก็มา
เออเอาเป็นเยอะ
เอาเลย
เอาเท้าเป็นเยอะ
โอ้ยกระเป็ดนะมันเอาอยู่ใส่
แล้วมือหนาจะไปปล่อยลูกน้องไว้เอาให้ได้ประมาณทำเนี่ยมาละไม่ได้ซ้ำไงคนนี้
เอาไม้นะ
พระละลายเนาะ
ไม่คาว่าเฮ็ดลงเสียงอะไรละเอาลงพื้นอะไรเฮ็ดนั่นแล้วกิ้วกิ้วหวดเอาบาทเดียวโลดเราเห็น แล้วเอาข้าวดีเอาลงเสียงเนี่ย
น้องไม่คงบ่ไม่มีบ่ปิ่น
ต้องไปแต่เช้า
คือหอดตูบแบบ
มาแล้วมันมาจุ
เอาไปมั้ง
เห็นบ่
ตูบพุ่น
ได้มั้ง
ซุ่มน่ะเด้สะ
อยู่หันแล้ว
ไปไป
เบิ่งหันเด้อร้อยว่ะ
กูยังว่ามันไปหอดพุ่น
ก็ห้อง
มันคนไปเป็นฮะเนาะ
โอ้ยคนไปเป็นนี่ทำนิดหนึ่ง
มีมาเผา แล้วมัน
คนไปเป็น
ได้น้อยนึง พอกินเท้าแล้ว เนาะ
บ่อิ่มปานใดเนาะ
ได้บ่เนาะเท้า
บ่อิ่ม
น้อยนึงเลยก็มันหรือยังนี่
เหงื่อหลายสิเด้อ
มาไว้กินชื่อเหรอ
เหงื่อหลาย
คือบ่กิน
สบายดีเลยเนาะ แซ่บดี
ใส่บ่จะ
มามันผัด
พริกมาอีกเนาะพริกเอาแม่ฮะ
เนาะ
ก็จะใช้น้ำลายเอา
ทอดรสมันก็บ่ได้กิน
หนังเป็นกัน กินกลางเว้นหลายบ่กินกลางคืนกิน
สอง สี่ หก แปด เก้าคนเนี่ย
แซ่บ คะแนนมันแซ่บ
สวดชามมันก็สิพอดีพี่น้องเอ้ย
ปลามาใส่ละลายเนาะเนี่ย
เออ ว่าบ่อิ่ม
หอยลายปลาลายโอ้ย
คืนนี่ก็คักอีหลีจ้ำจูเนาะ
ผักบุ้ง
แซ่บ
หมากถั่วหมากหอย
ไปสดได้คือบักแข้งท่วมเนาะ
คือมีอย่างเขาเสียแต่บิดท้อง
เอาได้ปลาหลายๆ
ครับครับ
จะมาจับ
หนูไม่ยำมั้ง
ปลาถุง
คันกินคักๆนี่โอ้ย
จนเกลี้ยงเนาะ
แซ่บ
จะเอาน้ำมาเนี่ย
ลาบเทานี่กินกลางเว็น
ต้องเล่นแซ่บคือแดดๆเนาะ
เบิ่งพี่น้อง
ถ้าแม่ ได้อยู่แล้วคืออยากคือแกงมาใหม่ ชามเกลี้ยงพี่น้องเอ้ย
เกลี้ยงเกลี้ยงแป๊บ
เหลื่อมมากพี่น้องเอ้ย
บ่อิ่มบ่
ได้นะฮะปลาเค็งมาไว้เลย
บ่อิ่มนะนี่
เค็งก็แซ่บหลาย
ขายดิบขายดีพี่น้องเอ้ย
จนลุงเค็งมาเอา
แซ่บเลยเนี่ย
ยังว่าบ่อิ่มนะนี่
น้องลูก
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องวงไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ แซ่บนัวขนาดเลย จนเหลื่อมอีหลีร้อนพี่น้องเอ้ย แบบบ่ต้องล้างเลย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ แซ่บนัวลาบเทามื้อนี้ สำหรับคลิปนี้สำบายดี
หลายคนเอาเนี่ย
เจ้าเอาข้อยเอาป้าเอ้ย แม่นน้องเดียว
ไปเอาเองบ่